ป่วยเป็นอะไรทำไมต้องใช้เครื่อง ECMO นะคะ คือตอนนั้นนะคะ ภาวะที่เป็นเลยตอนนั้นที่ได้ใช้เครื่องก็คือหัวใจกับปอดเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ก็คือทำงานได้น้อยมากๆ ก็เลยต้องใช้เครื่อง ECMO ค่ะในการพักการทำงานของหัวใจกับปอดให้เครื่องเขาทำงานแทนนะคะ ซึ่งเท่าที่อันเข้าใจนะคะ ตัวเครื่อง ECMO อ่ะไม่ได้ต้องใช้ในทุกๆคนแล้วก็แล้วแต่กรณีนะคะ ต้องให้คุณหมอนะคะ เป็นคนวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะสามารถใช้เครื่องนี้ได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นที่อันใช้เครื่องนี้ก็ประมาณ 9 วันค่ะ ทุกคนรวมอยู่ใน ICU ประมาณ 14 วันได้ อยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดตอนรักษาตัวประมาณ 40 กว่าวันค่ะ ตอนนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กว่าจะมาเป็นน้องอันอันขาเหล็กในวันนี้คือผ่านช่วงเวลาที่ค่อนข้างหนักหน่วงมากๆนะคะ ตอนนั้นทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้งตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่สุดท้ายแล้วเราสามารถกลับมายืนอยู่ตรงนี้ได้กลับมาพูดคุยกับทุกคนได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าณวันนั้นอะตอนแรกเราก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าเอ้ยเราจะเป็นยังไงต่อไปหรือว่าเราจะสามารถแบบหายออกมาได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังรู้สึกท้ออยู่นะว่าอย่าท้อนะคะ เรา ทำได้ค่ะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามพิมพ์ไว้ได้นะคะ วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 อาจจะได้แบบไปโน้ตต่อนะว่าเราจะพูดเรื่องอะไรดีนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย